สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาบอกประวัติศาสตร์ของค่ายบางระจันนะครับว่าความเป็นมาเป็นอะไรบ้าง และหลักฐานมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็รับชมคลิปเลยดีกว่านะครับ บางระจันเป็นค่ายป้องกันตัวเองของชาวบ้านเมืองสิงห์บุรีและเมืองต่างๆที่พากันมาหลบภัยจากกองทัพพม่าที่บางระจันก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง สามารถต้านทานการเข้าตีของกองทัพพม่าได้หลายครั้งและมีเกียรติศัพท์เลื่องลือในด้านวีรกรรมความกล้าหาญในประวัติศาสตร์ไทย โดยมีอนุสาวรีย์สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมในครั้งนี้ในตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อนุสาวรีย์วีรชนและอุทยานค่ายบางระจัน สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่วีรชนบ้านบางระจันผู้ประกอบวีรกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต โดยพม่าได้ยกทัพมาตีไทยและมีกองทัพส่วนหนึ่งเข้าตีหมู่บ้านบางระจัน แม้ว่าชาวบ้านบางระจันจะขาดแคลนอาวุธและมีกำลังน้อย แต่ก็ได้แสดงความกล้าหาญและความสามัคคียอมพลีชีวิตเพื่อประเทศชาติจนได้รับการจารึกเพื่อเป็นเกียรติสืบมา อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เป็นรูปหล่อประติมากรรมของหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้ง สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย นายจันหนวดเขี้ยว นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเรือง ขุนสัน และนายอิน สร้างขึ้นโดยการศิลปากร ตั้งอยู่กลางสวนอันร่มรื่นเพื่อระลึกถึงวีรชนบ้านบางระจันที่กล้าหาญและเสียสละในการรวมพลังกันต่อสู้กับกองทัพพม่าที่ยกทัพเข้าตีหมู่บ้านบางระจันถึง แปด ครั้ง ใช้เวลานานกว่า ห้า เดือนจึงเอาชนะได้ หลักฐานของค่ายบางระจันคือ เอกสารที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวอ้างถึงบางระจันมีหลายชิ้น อันได้แก่ หนึ่ง เอกสารที่บันทึกเรื่องบางระจันเพียงชื่อ เช่น จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี เป็นต้น สอง เอกสารที่บันทึกเรื่องบางระจันอย่างคร่าวๆ เช่น พระราชพงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียม เป็นต้น สาม เอกสารที่เล่าเรื่องบางระจันอย่างละเอียด เช่น พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา เป็นต้น ข้อคิดที่ได้ คือ จากบทวรรณกรรมบางระจันทำให้รับรู้ถึงความสามัคคีถึงแม้คนบางระจันเพียงกลุ่มเล็กๆ แต่ก็สามารถทำงานและวางแผนการรบกับพม่าได้ยาวนานถึงแปดครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นความสามัคคีคือพลังที่ชนะสิ่งต่างๆได้อย่างที่แท้จริง และวีรกรรมของนายทองเหม็นก็คือคนที่คนอื่นมองว่าไม่มีค่าหรือไม่มีความหมาย ก็ยังสามารถทำประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและประเทศชาติ